สวัสดีครับผม สวัสดียามบ่ายๆนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงกว่าๆครับ อยู่ที่สวนที่ไร่เหมือนเดิมครับ หลังจากเมื่อวาน เข้าสวนนะฮะ ก็เจอต้นมงต้นไม้ ในสวนต้นพุทรงพุทราล้มนะครับ แล้วก็จอบ หักพังไปนะครับ จอบผมก็ได้ทำการซ่อมเรียบร้อยครับผม วันนี้ก็จะมา ใส่ปุ๋ยยูเรีย ที่ว่าไม่ได้ใส่ ต้นกระเจี๊ยบนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ของผมก็จะเป็นเสียมวันนี้ ก็จะห่างจากต้นกระเจี๊ยบอยู่ประมาณสักคืบหนึ่งนะครับผม ก็จะหยอดปุ๋ยยูเรียไปรวมถึงวันนี้ก็ นี่อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งของผมในการทำสวนนะฮะ มีตะขอ วันนี้จะมาตัดแต่ง ใบกล้วยซะหน่อยครับ ตัดแต่งต้นกล้วยซะหน่อย ใบกล้วยออกไปไหนที่ว่า ย้อยๆเหี่ยวๆดำๆก็จะตัดทิ้งนะครับผม แล้วก็รวมถึงมาห่อฝรั่งเพิ่มเติมด้วยครับ วันนี้ก็จะมาห่อฝรั่งเพิ่มเติมด้วยในสวนนะฮะ โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับ สนุก นะฮะตื่นไม่ได้ตื่นดิสายมาบ่ายๆมาก็เข้าสวน บางทีก็มาเช้าๆครับ มาเช้าๆ เมื่อเช้านี้ก็ทำกิจกรรมตัดยงตัดหญ้าแถวบ้านนะครับผม ส่วนบ่ายๆก็เข้าสวนเข้าไร่เหมือนเดิมนะฮะ ก็มาดู การเติบโต ของต้นไม้ในสวนที่เราปลูกไว้ อย่างเช่นแตงทงแตงไทยออกลูกแล้วนะครับผม ฟักทองยังก็ยังไม่ออกลูก สวนข้าวโพดก็เตรียมตัวเก็บ แล้วฮะ อีกไม่นานก็จะเก็บข้าวโพดแล้วฮะ ส่วน ฟักทองก็ยังไม่ออกลูกเลยนะครับผม ส่วนวันนี้ก็จะมาตัดแต่งกิ่ง ต้นกล้วยนะครับ ตัดแต่งใบต้นกล้วยรวมถึง เดินดูสวนไปด้วยครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆแดดร่มลมตก อีกสักหน่อยก็ จะใส่ปุ๋ย นะฮะ แล้วก็ หลังจากเดินตัดแต่งกิ่งไอใบกล้วยเสร็จแล้วก็ จะ ห่อผลฝรั่งฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอทำกิจกรรมยาม บ่ายๆสักหน่อยครับผม วันนี้อากาศ เมื่อกี้ก็แดดยังเปรี้ยงๆอยู่ฮะตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วฮะ มีก้อนเมฆเข้าไปบัง แสงแดดดูโน่นฮะก้อนเมฆ ดูซะก่อนก้อนเมฆเตรียมตัวฝนจะลงอีกแล้วนะครับ โอเคครับดีครับหน้านี้หน้าฝน ก็จะสบายๆหน่อยโอเคครับผม เดี๋ยวขอทำกิจกรรมยามบ่ายๆก่อนนะครับผมเดี๋ยว ถ่ายให้รับชมสวนอีกทีหนึ่งครับผมแล้วก็จะห่อฝรั่งด้วยวันนี้ โอเคครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็ภารกิจผมก็ เสร็จสิ้นแล้วครับวันนี้ มาห่อฝรั่งนะครับ ห่อฝรั่งลูกที่กำลัง พอดีที่จะห่อนะฮะก็เลยมาห่อซะนะครับแล้วก็มาใส่ปุ๋ยยูเรียรวมถึงตัด แต่งกิ่งใบกล้วยนะครับผม นี่ฮะฝรั่ง ตอนนี้ขณะนี้ก็หกโมงเอ่อครึ่งนะครับผม หกโมงครึ่งนะครับ ฝรั่งในสวนเราก็ยังต้นเล็กอยู่ ผมก็จะห่อแค่ต้นละประมาณสิบลูกหรือสิบเอ็ดลูกน่าจะได้ เพราะเดี๋ยวกลัวกิ่งหักนะครับผม เอ่อเบื้องต้นนะครับ โดยประมาณก็ คร่าวๆก็ประมาณ ตอนนี้ห่อไปทั้งหมดห้าสิบเก้าเอ้ยไม่ใช่เก้าสิบห้าลูกนะครับ ทั้งหมดพรุ่งนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ย หวานในสวนด้วยครับ ปุ๋ยหวานต้นฝรั่งนะครับ ไม่งั้นหน้านี้เขาจะไม่หวาน ถึงหวานก็หวานน้อยอ่ะก็เลยต้องใส่ปุ๋ย แต่มันก็ต้องใส่ตลอดครับ ปุ๋ย ช่วงนี้ เดือนหนึ่งใส่ทีหนึ่งเดือนหนึ่งใส่ทีหนึ่งนะฮะ ส่วนนี้ก็ต้นไม้ผมก็งามเลยละฮะต้นกระท้อนก็ติดแล้ว ต้นกระท้อนปุ๋ยฝ้ายนะครับผม ส่วนนี้ก็ต้นกระเจี๊ยบนะฮะ ผมก็ใส่ปุ๋ยยูเรียไปนะครับผม พวกพริกแถวนี้โซนนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยยูเรียไปนะครับผม โซนนี้นี่ฮะพริก ใส่ปุ๋ยให้เขาหน่อย โซนนี้ก็ให้นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้เดินดูสวนไปด้วยกันครับ ฝรั่งก็นี่ฮะ นี่ อันนี้ลูกยังไม่พอห่อนะครับ รอให้โตนี้สักนิดนึงฮะ โตกว่านี้ ใหญ่กว่านี้หน่อยกำลังห่อ ตอนนี้ ยังห่อไม่ได้ฮะ ก็ลูกฝรั่งที่กำลังจะห่อกำลังโตนี่ก็เยอะพอสมควรนะ ก็ต้นฝรั่งผมทั้งหมดก็ ประมาณสามสิบกว่าต้นสามสิบต้นนะฮะ ถ้าห่อเอาต้นละ เอ่อ สิบลูกหรือสิบเอ็ดลูกก็จะอยู่ที่ สามร้อยกว่าลูกได้ฮะของปีนี้ แต่ถ้าเขาอายุ มากขึ้นหรือโตกว่านี้ เราก็จะห่อเพิ่มขึ้นนะฮะ โดยประมาณนะฮะเราก็ดูกิ่งก้านสาขาเขาไปด้วยฮะพวกฝรั่งนี่บางทีผมก็ตัดแต่งกิ่งไป ก็คือเด็ดใบฝรั่งที่ว่ามัน มันดูรกๆนะฮะอย่างเช่นนี้เนี่ยก็คือใบฝรั่งให้มันโปร่งแสงซะหน่อยฮะ มันลงแมลง จะได้ไม่เข้ามายุ่งนะฮะ ฝรั่งก็ห่อไปทั้งหมดเก้าสิบห้าลูกนะฮะโดยประมาณนับโดยคร่าวๆ นะฮะ โอเคครับวันนี้เดินดูสวนไปด้วยกันนะครับผม ปุ๋ยยูเรียก็ใส่แล้วนะครับ หญ้าก็ยังเยอะอยู่พอสมควรฮะแต่บริเวณโคนต้นที่เราใส่ปุ๋ยก็ไม่มีหญ้านะฮะ พวกต้นถั่ว ถั่วลิสงเนี่ยฮะก็โตมากเลยฮะ ส่วนพวกฟักทองที่ผมปลูกไว้นะฮะ ก็เลื้อยเป็นแถวเลยฮะนี่ เป็นแถวเลยนะฮะ แล้วผมก็มาตัดแต่งกิ่งต้นกล้วยด้วยนะครับผม ตัดแต่งกิ่งต้นกล้วยนี่ฮะก็จะตัดประมาณนี้ไม่ให้มีมดมีแมลงนะครับผม ให้ดูโล่งๆโปร่งๆซะหน่อยนะฮะอย่างนี้ ดูโล่งๆโปร่งๆนะฮะ ต้นละมุดก็สวยมาเลยก็กำลังงามฮะ กำลังงามกำลังสวย นะครับผม เดี๋ยวรออีกสักประมาณ สามสี่ ปีก็ โอเค น่าจะได้เก็บผลผลิตนะครับผมส่วนกล้วยก็ประมาณปลายปลายปีก็ทยอยเก็บเรื่อยฮะ ทยอยเก็บเรื่อยนะครับผมวันนี้ก็มาตัดแต่งกิ่ง ต้นกล้วยไปด้วยนะครับ รวมถึง ใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วก็ห่อ ผลฝรั่งส่วนนี้ก็ต้นเงาะโรงเรียนฮะ ต้นเงาะโรงเรียนก็ปลูกในนี้เลยฮะแซมต้นกล้วยไปเลยเพราะว่า ในอนาคตต้นกล้วยเขาก็ต้องต้องโละทิ้งฮะต้องโละ ประมาณห้าปีก็โละได้พอดี ได้ผลผลิตพอดี กล้วยเราก็ ออกหวีนะฮะได้ประมาณห้าหวีครับ ห้าหวี โดยประมาณนะฮะ นี่ เอาละหนึ่งผลผลิตจากสวนเราที่จะออกจากสวนฮะในอนาคต กล้วยก็ประมาณสักเก้าสิบวันก็น่าตัดเครือได้ครับ ก็ต้นนี้ก็สองต้นนะขึ้นไหมผมก็ได้มานี่ ตัดแต่งไปซะหน่อยนะครับผม ตัดแต่งเขาซะหน่อยนะฮะ ส่วนต้นเอ่อนี่ พวกเอ่ออะไรอะ มันเทศ มันเทศก็เริ่มเลื้อยแล้วฮะ มันเทศก็เริ่มเลื้อยแล้วแตงฟ้า ก็เริ่มเลื้อยแตงไทยไม่ใช่แตงกวาแตงไทย โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะ ทำการ มัดกิ่ง พุทไปกิ่งเอ่อ ไอ้นี่เท่าไหร่ฮะนี่ฟางผมก็เตรียมมาแล้วนะฮะ ฟางผมก็เตรียมมาแล้ว มัดกิ่งเอ่อต้น เงาะโรงเรียนซะหน่อยฮะ เพราะว่าช่วงนี้ลมแรงฝนตกบ่อยเดี๋ยวถ้าลมแรงมากๆเดี๋ยวกิ่งเขาจะหัก เดี๋ยวเขาจะหักซะนะครับผม ต้นพันธุ์เราก็จะหักซะนะฮะ นี่ฮะ ส่วนต้นละมุดก็โอเคแล้วนะครับผม ต้นละมุดก็มัดไว้ทุกต้นนะฮะ ต้นละมุดก็มัดไว้ทุกต้นนะครับนี่วันนี้ก็มาแตกแต่งกิ่ง สวนกล้วยแล้วก็เมื่อวานก็ อันนี้ต้นอันนี้นะฮะนี่ ต้นฟัก ตัวนี้เมื่อวานก็มาปลูกกล้วยเพิ่มเติมในสวนฮะกล้วยน้ำว้าราชินีก็ขุดมาปลูกตรงนี้หกต้น ปลูกมาขุดมาปลูกอีกเอ่อสามต้นครับเนื่องจากเอ่อ สี่ต้นนี่ เนื่องจากว่าวันก่อนก่อนวันที่จอบหักผมก็ เอ่อ ได้ทำการขุดแล้วก็ปลูกไปแล้วสามต้นนะฮะ แล้วก็ส่วนโน้นก็กล้วยหอมเขียวผมก็เอาลงมาปลูกแล้วสองต้น นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ปลูกไว้เป็นพืชพี่เลี้ยงของพวกเงาะโรงเรียนแล้วก็ละมุดกระสวยมาเลยครับ ส่วนต้นนี้ ผมใส่ทีเดียวสองต้นเลยฮะนี่ ใส่ทีเดียวสองต้นเลยนะครับกล้วย โอเคครับผม เดี๋ยวขอมัดกิ่ง เอ่อพวก มัดกิ่งเอ่อนี่ ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนั้นเรา แตกแล้วนี่ กิ่งนี่ นี่ฮะ แต่กิ่งแล้วกล้องไม่โฟกัสเลย โอเคครับกะว่าน่าจะรอดนะ เพราะแตกกิ่งแขนงออกมาแล้ว ใบร่วงหมดเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร นะครับ ส่วนนี้ก็ร่วงเหมือนกันแต่ร่วงไม่หมดนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็เลยไม่ได้รดน้ำเขาก็พบว่าเงาะเขาชอบน้ำนะครับ แต่ก็ไม่ได้ชอบแบบฉ่ำๆชอบแบบพอดีพอดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอ มัด ต้น เงาะก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายรับชมอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับ ตัวนี้ผมก็ทำการมัดกิ่ง หรือต้นพุทราที่ปลูกไว้ไอ้ต้น <laughs> มีต้นพุทราเหมือนกัน ต้นเงาะโรงเรียนเรียบร้อยแล้วครับ เงาะโรงเรียนก็จะเริ่มแตกยอดนะครับ แตกยอดแล้ว หลายไอ้ถ้าแตกยอดมากๆก็แสดงว่ารากเขาเริ่มเลื้อยนะครับผม นี่ก็มัดเสร็จแล้วนะครับ ต้นกล้วยก็กำลังงามนะครับ ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็จะเป็นต้นเอ่อ กล้วยหอมเขียวนะครับกล้วยหอมเขียวเตี้ยนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยไข่ หนึ่งต้นโอ้มีหญ้าขึ้นด้วยไม่ใช่หญ้าแล้วต้นไม้ละจัดการซะหน่อย ต้นโน้นก็จะเป็นเอ่อ กล้วย ไข่ นี่ก็กล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ก็ปลูก ผสมกันไปให้หมดนะครับกล้วยไข่ ฟักทอง แตงไทย กล้วย เงาะโรงเรียนละมุดกระสวยมาลี รวมถึงต้นยางนานะครับนี่ต้นยางนาก็มีในสวนเรานะครับผม ปลูกคละเคล้ากันไปฟักทอง ฟักทองกับเอ่อฟัก ฟักหรือแฟงก็ไม่รู้นะฮะ โอเค วันนี้ก็อยู่ในสวนยันหกโมงครึ่งจะทุ่มแล้วครับหกโมงสี่สิบ กว่าละสี่สิบเอ็ด นี่ก็บ่อสระน้ำก็น้ำกำลังน้ำกำลังเพิ่มครับ ฝนตกก็น้ำกำลังเพิ่มขึ้นเลย ในบ่อเรา โซนนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะครับอีกประมาณสักสิบเอ็ดต้นได้สิบเอ็ดหลุมนะครับก็ยังไม่ได้ปลูกอะไร รอลิ้นจี่นะครับโซนนี้ก็จะเป็นของลิ้นจี่ แล้วก็ต้นไม้อะไรสักต้นหนึ่งที่จะเข้ามา ในสวนเรานะครับผม ปลูกให้รอบสวนเลยครับแต่เบื้องต้นจะต้องเอากล้วย ขยายกล้วยให้เต็มเต็มสวนท่านหน่อยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเอ่อ ต้นกล้วย หอมเขียวนะครับออก หวีละอยู่ด้านหน้าอยู่ห้าหวีฮะก็ประมาณห้าหวี น่าจะได้แค่ห้าหวีนะครับ นี่กล้วยเรา ปีก็โตใหญ่อยู่นะครับ ต้นกล้วยต้นเล็กฮะต้นเตี้ย หอมเขียวเตี้ยนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ผมก็เอากล้วยมาปลูกนะครับ ริมริมรั้ว ริมริมรั้วไปเลยนี่ก็จะเป็นกล้วยหอม เขียวนะครับ ส่วนนี้กล้วยหอมเขียวก็ เจ็ดแปดเก้าต้นสิบต้นได้ครับอยู่ส่วนนี้ ส่วนข้างหลังนี่ อย่างละสองต้นก็จะเป็นกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ครับปลูกไว้โน่นริมรั้วอีกสองต้นนะฮะ ริมรั้วอีกสองต้นนะครับ โน่นฮะน้ำก็เต็มทุ่งนาเลย พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วครับ กำลังจะมืดแล้วนะครับผมวันนี้ <coughs> อยู่ที่สวนยันมืดนะฮะ มาประมาณบ่ายสามโมงนิดๆกว่าๆหน่อยๆนะฮะ <coughs> ส่วนนี้ก็หอมเขียวเหมือนกันครับปลูกไว้คู่สระ หญ้าก็รก ส่วน ต้นไม้ก็ยังไม่ได้เอามาลงนี่อีกหลุมหนึ่ง นี่ก็เป็นหอมเขียวนะครับ นี่ก็เป็นหอมเขียวที่เอาลงใหม่นะฮะ ส่วนนี้จะเป็นต้นเอ่อ ลิ้นจี่ หนองพอหนึ่ง หรือลิ้นจี่นครพนมหนึ่งฮะ ยังไม่ได้แตกยอดเลยแต่ก็ใบเขียวดีจัง นะฮะใส่ปุ๋ยไป ส่วนนี้ต้นพุทราป่านะครับกำลังงามเลย เดี๋ยวถ้าโตกว่านี้แล้วก็ทำการเสียบยอดเขานะครับ ส่วนนี้จะเป็นต้นไอ้นี่ฮะ กล้วยหอมทองนะครับขยายมา ตัวนี้กล้วยหอมทองเรา น่าจะมีรวมต้นนี้แล้วก็จะมีทั้งหมดสามต้นนะครับอยู่ในสวน กล้วยหอมทอง นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะ หอมทองที่ขยายมาปลูกรอยเขาโตครับหญ้าก็เยอะเหลือเกิน ดึงเรื่อยฮะดึงทิ้งใส่ปุ๋ยไปแล้วฮะนี่ก็ เหลือแต่ขี้วัวฮะ พวกขี้วัวปุ๋ยขี้วัวรอยเขาโตนี้ก่อนเราจะใส่ปุ๋ยขี้วัวให้เขา ส่วนนี้ก็ต้นกล้วยหอมเขียวนะครับผม ในสวนเรา วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยพวกนี้ด้วยฮะมะระขี้นก มะระขี้นกนี่ มะระลูกใหญ่หน่อยขี้นกลูกใหญ่แล้วก็ใส่ปุ๋ยยูเรียเขาประมาณคืบหนึ่งความห่างระยะจาก ต้นกล้ากับปุ๋ยหลุมปุ๋ยที่ผมขุดก็ใส่ประมาณสัก ช้อนโต๊ะครับ แต่ก็ไม่เต็มช้อนโต๊ะหรอกอันนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่นะครับผม กล้วยไข่อีกหนึ่งต้นนะฮะ กล้วยไข่ในสวนก็เยอะอยู่พอสมควรนะฮะ กล้วยปลูกก็ประมาณสักสิบสองเดือนก็ เก็บผลผลิตได้แล้วครับ แปดเดือนออกปี อีกเก้าสิบวันเก็บผลนะฮะ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นะฮะ ส่วนลิ้นจี่จักรพรรดิผม นิ่งเลย นะฮะ นิ่งเลยนี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยใบใหม่ก็ยังไม่เกิด ส่วนนี้ใบใหม่ลิ้นจี่จักรพรรดิต้นนี้ใบใหม่ใบแตกใบใหม่แต่ว่าเจอแมลง จัดการซะ เรียบร้อย นะฮะ ส่วนนี้ก็จะมีกล้วย ข้างๆสวนจะเป็นกล้วยทั้งหมดครับ ข้างๆสวนแต่ถ้าบริเวณด้านในก็จะเป็นฝรั่งพุทรา ต้นไม้ต่างๆแล้วก็พวก พืชอายุสั้นนะอย่างเช่นพริก แตงไทย แล้วก็ ข้าวโพดข้าวโพดครับประมาณนี้ ส่วนด้านบนก็จะเป็นพวก ต้นมงต้นไม้รอบๆมั่งนะเดี๋ยวก็จะเอา กล้วยไข่ไว้ด้านบนนะฮะ ตอนนี้ก็เดินมาด้านบนแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นส้มโอทับทิมสยามของผม ก็ยังไม่แตกยอดเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นต้นไอ้นี่ฮะ เอ่อมะยมชิดนะฮะมะยมชิด มะปรางก็มีต้นหนึ่ง มะปรางก็มีต้นหนึ่งอยู่อยู่บริเวณคูสระมะปรางฮะ เดี๋ยวทำค้างให้เขาซะหน่อยฮะต้นนี้ ทำค้างให้เขาซะหน่อย เพราะว่า เลื้อยขึ้นยอดแล้ว นะฮะ หมา หมาก็มาเห่าแล้วครับหาเจ้าของที่แล้วฮะ ส่วนนี้ก็เป็นเอ่อ ละมุดก็สวยมาลีเอ้ยไม่ใช่ ละมุดเอ่อสาลี่ยักษ์ลูกยักษ์นะครับ แตกแล้ว โอเคครับวันนี้ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเข้าสวนเข้าไร่ใส่ปุ๋ยห่อฝรั่งนะครับรวมถึงตัดแต่ง บริเวณต้นกล้วยนะครับพวกกิ่งพวกกิ่งที่แห้งๆเขากิ่งที่ เหลืองๆก็ตัดทิ้งนะครับแล้วก็กาบ แห้งๆที่ก็ตัดทิ้งครับ ของสวนของต้นกล้วยแล้วก็ มาดู ต้นไม้ในสวนด้วยครับ ฝนไม่ตกฝนเว้นวัน ประมาณวันหนึ่งแล้วครับวันหรือสองวันแล้วนะครับไม่ตกวันหนึ่งอะวันวัน วันก่อนก็ยังตกโอเคครับผม น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผมเกษตรเป็นของเราทำซะสนุกครับผมโอเคครับ เกษตรคือสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งนะครับผมโอเคครับผม